Meenakom
มีกลางวันมีกลางคืนกลางวันมีกลางคืน
เธอหมุนรอบฉัน
แม่งเคยร้องด้วยเพลงเนี้ย
ฉันหมุนรอบเธอ และสองเรา
ที่อยู่ในก็กระถึงกระชายความรู้สึกของนั้นก็ที่ที่ขาดแล้วช่องว่าน้ำตาฉันจะทำมันไหลลามไปจนถึงน่องขาจะเป็นผู้ต้องหาในคดี
เอาไหนล่ะจะไปถึงน่อง ในคดี
เกมนี้นะครับ MNK Squad กับ Finish the Lyrics นะครับ
เย
ชื่อภาษาไทยคืออะไรนะ
้
ต่อท่อนนี้ให้จบเพลง
ต่อท่อนนี้ให้จบท่อน
ร้องเพลงนี้ให้จบท่อน ร้องเพลงนี้ให้จบท่อนเออจะเป็นง่ายๆก็คือ
อย่า
ภาษาอังกฤษคืออะไรนะขออีกที
finish the lyrics
เย้
อย่า
ขึ้น
ขอไทยครั้งหนึ่งไป
ร้องเพลงนี้ให้จบอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้ไปก่อน
ร้องเพลงนี้ให้จบท่อน
โอเคมา
ก็คือใครมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ต้องได้ยินเพลงปุ๊บก็ต้องร้องต่อให้จบท่อนให้ได้
โอเค
ครับ
แต่ระหว่างนั้นจะมีความกวนด้วยลูกโป่งด้วยอะไรไปถ้าร้องไม่ได้ปุ๊บลูกโป่งจะแตกทันที
ใครจะเริ่มก่อน
ใครใครจะพร้อมก่อนผมเปิดให้ก่อนไหม
แล้วทำยังไงอะ
โอ้โทษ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 
เอ้ยไม่ไม่มันไม่ได้ยินอะไรอย่าเพิ่งบีบอย่าเพิ่งบีบใช่ใช่ใช่
เอารอรอโทษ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 
มีกลางวันมีกลางคืนกลางวันมีกลางคืนมีเวลาเป็นจากตะโกน Nobody know ทำไมอ่ะ
มันผิดตั้งแต่มีกลางวันและมีกลางคืนแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
มีคืนวันมีเวลา
แป๊บนึงนะขออนุญาตถอนตัวจากเกมนี้ได้ป่ะ สยองมากเลยอ่ะคุณคุณมาน่ากลัว
เอาจริงๆนะแค่มีเนื้อให้มินละลองให้ตรงเมโลดี้ก็คือยากแล้วอ่ะ
ความสามารถพิเศษของมิ้นนะดนตรีมีแค่นี้มิ้นร้องไปนี่
อ่ะอยากเห็นอยากเห็น
นักร้องนำที่แท้จริง
เรานำ
เชิญเชิญ
ไม่ใช่แต่เอาเหรอ
ไปเลยไปเลย
โอ้โหง่ายที่
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ครับคุณบอมครับ
ยา เออ
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยตอบฉันตอบฉัน
ไปต่อ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ในวันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่ใช่ไหมอะ
โอ้ย กอดครับกอดไม่ใช่ปลอบ
เอาเหรอ
กอด
ขอบคุณมากนะที่คอยตอบฉันนะขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยตอบฉัน
อ๋อขอบคุณทุกครั้งที่คอยตอบแชทเนี่ย
แล้วก็ยังร้องอย่างมั่นใจว่า
มันอยู่ที่ดวงครับถ้าเจอเพลงไม่ได้ก็คือไม่ได้
อย่า ไอ้เชี่ยกลัว
เฮ้ยรู้แล้วอันนี้รู้จุดอ่อนคุณบอมแล้วเขาไม่ชอบเสียงลูกโป่ง
กูอยากรู้ใครชอบวะ
เรื่องความรัก
เอ้ยเอ้ยแม่
อะไร
เก่งเหลือเกิน จ่อเลยกูไม่รู้ จ่อ
อย่าเพิ่งเจาะอย่าเพิ่งเจาะอย่าเพิ่งเจาะไปก่อนไปก่อนไปก่อนให้ความเสียว
พอแล้ว
เสียวเสียวเสียว
ผมอะเคยฟังแต่ร้องไม่ได้ทำไมเอาเพลงยุคนี้มา
คือเอาจริงป่ะไอความทรมานอ่ะไม่ใช่ตอนเจาะมันคือความทรมานก่อนเจาะ
แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินนะอย่าเพิ่งเจาะ
ทน
โอ้โหเพลงง่ายผายทำไมไม่ให้ผม
ไป ร้อนเกินไป ใจ ที่เธอไม่นะเป็นไม่ไม่ได้ยินอะไรเลยรักแต่ขี้หึงกันรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไปนะแต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
ผมก็ร้องได้
ไม่เอาจริงนะจะบอกว่าไม่ได้ต่างเจาะกับไม่เจาะเพราะไอ้ระหว่างที่ร้องอ่ะก็เบื่อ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 ตลอดเวลาอยู่ดี
และยี่บอมก็คือไม่ทำหน้าที่เลย
เพลงมันชอบเพลงนี้อ่ะ
เขาไม่ให้แกร้อง
ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
อ๋อ
อันนี้ก็ยังตีกันได้
เอาใจช่วยเขาเฉยเลยชอบเพลงนี้ด้วย
ใช่ใช่เพลงนี้ดีมาก
เพลงขี้หึง
อ๋อบีบีบ
เอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆให้กดดัน
อ่า เฮ้ยแต่ว่ามันมีความงงของเนื้อนะ
อีเวนต์บ่อยมาก ผมร้องในอีเวนต์บ่อยมาก
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอและสองเรา
แม่งเคยร้องด้วยเพลงเนี้ย
หมุนรอบตัวเอง
จริงปะเนี่ย
ตกล่องไปหลายเหมือนกัน
ผมรู้สึกได้เพลงนี้มันจะไม่ยาก เอาลูกโป่งมาทั้งหมดเลย
นี่
ไอ้นี่
ไม่ใช่อะไรดูท่านั่งด้วยนะฮะดูท่านั่งนะฮะไขว่ห้างแล้วนะฮะพร้อมมาก
สำหรับคนเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอ้ยไม่ค่อย
อ๋อ
เฮ้ยโธ่ต้องร้องไม่ได้แน่ๆเลย
ไม่ค่อยเลย
ไม่มีใครเชื่อ <laughs> ผมไม่ค่อยเที่ยวนะ
ทุกวันนี้ไปที่ร้านไม่ไม่ตรวจบัตรนะเชิญครับพี่
ไม่เข้าข้างหลัง
อ๋ออ๋อ
กล้าบอกหัวใจเต็มที่เปิดใจให้เธอของหัวใจทั้งสี่เต้นรำเบามันไม่ร้อยราตรีคอยเธอมา
เจอ ยังใจยังพบเจออยู่คอยเธอ คอยร้องเลย
พลอยเชอร์มาน
ฮะพลอยเชอมา
เขาร้องพลอยเชอร์มาน
อ๋อเหรอ
พลอยเชอร์มานพลอยเชอร์มาน
เริ่มหลงแล้วนะ
บอกเธอว่าฉันหลงละเมอ
พลอยเชอร์มานพลอยเชอร์มาน
พลอยเชอร์มานพลอยเชอร์มาน
ส่งในตาว่าในติดตึงตาแล้วอะส่งในตาว่าให้ติดตึงตาแล้วเธอก็เดินหายมันดังดินจ้าหยิบแก้วจดไปฉันมาแล้วเธอก็หายไป พอยัง พี่ดอ
ที่ตรงไหนอ่ะ
หยอกเย้าไปไปมาแล้วเธอก็หายไป
อ๋อ
อย่างที่บอกไงมันเพลงคนกลางคืนฉันเลยไม่ได้ไง
อ๋อ อ๋อ
เสียดายเป็นมาร์ทร้องได้แล้ว
อืม
พูดจริงครับพูด
ทิ้งไปก่อน
เอ้ยแต่วันก่อนที่เจอตรงนั้นหนุกดีนะ
จริง
ลงนะลงนะ
เพลงอะไรครับ
ฮะ อะไรแล้ว
โทษโทษ โทษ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 ไม่ตั้งใจ ขอโทษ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 
แม่งไม่ได้เก่งรอด้วยเนี่ย
ไม่ได้เก่งรอจริง
โทษโทษมันมันแหลมมากเลยอ่ะขอโทษนะขอโทษนะ
มันบึ้งไปเลยเว้ยพี่
เพลงอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรแล้ว
ผิดเลยครับ
อย่า
นี่เพลงโปรดิวเซอร์ผมนะร้องไม่ได้ฟ้องนะร้องไม่ได้ฟ้องนะ
อ๋อเคยฟังนี่วะ
ไม่อยากให้คุณได้แฟนจากใครใครใครเขา
เธอรู้เหรอ
รู้ว่ามันผิด
อ๋อเหรอ
ใช่
ร้องยังไงอะ
ไม่รู้เลยคุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีแฟนคุณมีแฟน
อ้าวอ้าวปัง
ใช่ใช่ถูกถูกเขาถูกเขาถูกเขาถูก
ปังนี่แน่
เอาข้าวเอาของ
โอ้โหแต่ไม่กล้าแล้วเธอจะไปบนที่อยู่ในกล้องถึงเข้าใจความรู้สึกของ
เพิ่งเข้าใจความรู้สึก
สิงคโปร์
ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำกะทิที่ขาดลอดช่อง เพิ่งเข้าใจความรู้สึกของน้ำกะทิที่ขาดลอดช่องว่า
เอาข้าวเอาของเคลี้ยงออกนอกห้องแต่ไม่กล้าแล้วเธอจะไปรู้ที่อยู่ในกล้องก็ถึงกระชายความรู้สึกของน้ำกะทิที่ขาดลอดช่องว่าน้ำตา
เอาไหน
ลามไปถึงน่องขาดจะเป็นผู้ต้องหา
ในคดี
โอ้ไม่ยอมร้องคุณ
นี่หูนี่
ผมได้แต้มมาผมได้แต้มมา
บอมบอม the rapper บอม the rapper
ผมได้แต้มป่ะผมอยากรู้ชลิดาเลย
อ่า
ชลิดาในเพลงใหม่
ทำไมต้องโยนให้ฉันน่ะ
เธอดูเป็นคนฟังเพลงไง
ง่าย
เอ้ยอย่าดิ กูร้องไม่ได้ดีแล้วผมไม่ไปอ่ะ
ได้แค่นี้จริงๆอ่ะ
อ่ะนี่คือยอมเลยเนี่ย
เดาเดาหน่อยเดาหน่อย
ได้แค่นี้เลยมาเพราะเต้น TikTok แค่นี้
ปูปู
วันหลังอยากให้ร้องได้เอาเพลงใน TikTok มา
ก็นี่ไงเพลง TikTok แต่ว่ามันสุดแค่
มันสุดแค่นี้
อ๋อ
สองสามสี่ห้า
เห็นไหมครับ เอาเพลงร็อกแค่สไตล์มึงไม่ใช่หรอ
ผมป๊อปผมป๊อปแจ๊สผมป๊อปแจ๊ส ผมป๊อปแจ๊ส
โอ้โหป๊อปแจ๊สเทปที่แล้วบอกว่าชอบพี่ป๊อปโปเตโต้มากป๊อปแจ๊ส สร้างกลางทำเป็นรัก
ดีนะไม่ไปอ่ะ
เออดีไม่รู้เลยนะ
ได้ปะโอ้เธอไม่ช้าหรอ
โอเคโอเคจอดเลย คือฮุกทั้งฮุกอ่ะมีลุ้น และไม่ก็และเขาก็เลยฮุกไปรู้แล้วจอดเลย
โอ้ย
มีพบก็ต้องมีจากไง
มีพ่อต้องมีจ่าแค่นี้เหรอไม่ใช่เดี๋ยวก็ต้องเอา word อีกใช่ไหม
แค่นี้แหละก็ไม่กี่คำ
อ้าว
บอมปิดท้ายแล้วกันผมก่อนนะ ป๊อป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 แจ๊สป่ะ
ป๊อปแบบ lo-fi ฮิปฮอป
เชี่ยเดี๋ยวก่อน lo-fi
คุณนั่งแล้วคุณนั่งแล้วคุณนั่งก่อน
โล lo-fi ฮิปฮอปคืออะไรไม่รู้จักเลย
โชคดีจังเลยไม่นั่งอ่ะ
จอดเลยได้ปะ
กูไม่ได้
ตรงอ่ะได้ชัวร์โดนแน่นอน
ขอโอกาสก่อน แล้ววันนี้ฉันพยายามที่เธอเข้ามาขึ้นมา
ที่เขาพยายามถูกคำหนึ่ง ถูกคำนึง
รู้จักเคยฟัง ต้องถามคุณบอมปกติเจาะลูกโป่งบ่อยไหม
ผมในเรื่องเจาะค่อนข้างชำนาญครับ
อ่าลูกโป่งใช่ไหมครับ
ครับ
สร้างสร้างหลุมมาแล้ว
คุณเนี่ยเอาให้ผมตายตลอดนะคุณ
อ่ะงั้นถือไว้เองเลยตรงนี้
อ๋อเออเฮ้ยดีดีดีถือเองถือเอง
เออให้เจาะตัวเองดีกว่าเพราะมันทรมานมากพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่เรามามากพอแล้ว
เพราะแค่คุณเจาะตัวเองมันก็ทรมานมากพอแล้ว
ถ้าคุณยอมแพ้คุณเจาะได้เลยครับ
เออ ยังดิ
ยังเฮ้ยแล้วจะถือทำไมไม่มีแล้วไม่มีใครถือแล้ว
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะ
ทำให้คนเปลี่ยนไป
เอาไปเก็บ ในใจ
อ่ะถ้ามึงร้องผิดนะ
ยังไง
เฮ้ยเอาไปเก็บเลย
ก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อ
อุ้ย
อ๋อเพลงเขาเองไง
เธอ
ใช
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา
่
มากยิ่งกว่า
คุณชายคุณชาย
อะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา พอ
คุณชายคุณพัฒ
ปะปะปะเอ้ยราชานนท์
รัชานนท์คุณชายรัชานนท์
คุณโหแป้วเลยอะ
ไม่ไม่ มันมีหลายชื่อหลายชื่อคุณชายรัชานนท์
เออ
คุณชายรัชานนท์ก็เพลงนี้ป่ะ
ห้าซีรีส์เพลงนี้หมดเลยครับ
อันนี้เอาเล่นดิคุณชาย
ไอ้ แต่เพลง
เวอร์ชัน
มา
นี้จริงเพลงนี้จริง
เนี้ยใครร้องเวอร์ชันเนี้ยใครร้อง
เจสเตอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องฉัน เอาเรื่องฉันเหรอ
เอาเอา
อ้าว
อ้าว
บอกเลยเทปนี้พี่นกดูอยู่
เอาโอเคทีนี้สนุกสนานก็สรุปคะแนนไปคุณบีฟได้ไปสองจาก
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเหรอ
หนึ่ง
หนึ่งบอมหนึ่ง
หนึ่งคุณบอมหนึ่งนี่ศูนย์ศูนย์
แชมป์ร่วมแชมป์ร่วม ได้ก็ได้แล้วได้คุณบอมได้หนึ่งเพลงเดี๋ยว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 
พี่บอมได้ในอยู่ท้ายไง เฮ้ย ไม่ไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มัน
เดี๋ยวมันเลอะมันเลอะมันเลอะอ๋อ
เลอะมันเลอะ นี่ผมมาออกเกมโชว์ไม่ค่อยถูกอะถูกทีนึงนี่ผมตาจะไหลเลยคุณผมบอกก่อน
อ่ะก็ถือว่าครองแชมป์ร่วมกันไปเทปนี้
เย้
อ่ะ
อ่ะมินมาร์ก็เป็นล้อเขาอะเนาะก็ศูนย์เหมือนกัน
เยี่ยม
อ่ะโอเควันนี้สนุกมากนะครับขอบคุณคุณบอมกับคุณมิ้นด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะไปก่อนวันนี้ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วไม่มีเหยียบเลโก้แล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ทำไมผมโดนอยู่คนเดียวอ่ะไม่แฟร์อ่ะ